สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 4 เดือน 6 พศ 2568 นะครับกับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางที่ผมลงให้เนาะนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ ครับก็มาดูนิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก 40538 นะครับ 40538 วันนี้ก็ถือว่าแนวทางผมหลุดเนาะนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับชุดบินก็มีเลข 3 ตัวเดียว ก็ตัดให้ที่ 73 แต่มันไปเอา 8 มาจับ เลขเด่นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับของรอบบ่าย ก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับแนวทางนะครับหลุดก็คือหลุดนะครับ ไปที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับ 49023 เน้นในที่ 8 ไม่มาเนาะนะครับมาที่ตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลข 9 นะครับจุดบินก็มีเลข 9 กับเลข 4 นะครับแต่ไม่มีเลข 0 นะครับก็เลยไม่เข้าเลยเนาะนะครับก็4กับ 9 ไปอยู่ด้านหน้านะครับมันไม่ได้อยู่ข้างหลัง ครับก็ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับเลข 9 ตัวที่ผมไม่ได้เน้นให้เนาะนะครับก็ มาตามกันต่อนะครับส่วนแนวทางในหลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่ 5 เดือน 6นะครับพศ 2568 นะครับ มาดูนิเคอิเช้าวันนี้ผมเขียนย่อเนาะนะครับ แล้วก็ นิเคอิบ่าย VIP นะครับก็2แนวทางเหมือนเดิม นะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับแนวทางที่หลุด ก็ เมื่อวันที่4มันก็เพิ่งเข้าไปเนาะนะครับสำหรับนิเควันนี้ก็มาหลุดนะครับวันที่4ก็มาหลุดวันที่3เข้าวันที่4หลุด มาดู วันที่5กันนะครับมาลุ้นกันเนาะนะครับว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางนะครับ วันนี้ชุดวินผมให้ที่120 49นี่คือชุดวินนะครับ12049ส่วนเลขเด่น ได้1กับ2ผมเน้นในที่เลข2นะครับก็จับให้3ชุดนั่นนี้ จะเป็น20 24 29ส่วน3ตัวจับให้2ชุดนะครับ ก็จะเป็น4 2 9แล้วก็4 2 0 4 0 2ก็ได้นะครับสามารถสลับตำแหน่งกันได้3ตัว วันนี้ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในชุดนี้นะครับ แต่ใจหลักของผมชอบชุดนี้ <laughs> ผมชอบและแต่สูตรมันชี้ไปที่เลข9เนาะนะครับผมก็ต้องวางแนวทางตามสูตร ส่วนท่านใดต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ กลับไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย VIP นะครับ วันนี้บ่ายผมให้ที่67 3 4 0 เลขเด่นตัวนี้ผมไม่อยากจะ ให้ตัวแทนเลยนะครับ6ก็เป็น9 7ก็เป็น1นะครับมาด้วยกันทั้ง2ตัวเลยนะครับ นี่ผมขอเลือกจับ เลข6แล้วกันเนาะนะครับ จับ6ก็ระวัง9นะครับก็มีแค่นี้เนาะนะครับ9 2มันอยู่ฝั่งนี้นี่ชุดวิน เน้นในที่6นะครับ จับไปที่63 64 60 360นะครับ3ตัว แต่ขอ3 6 9 6 9นี่เป็น ตัวกันนะครับกันเลข6เลข9มาด้วยกันเฉยๆนะครับ ชอบมาด้วยกัน6กับ9ถ้าไม่มาตัวใดตัวหนึ่งมันก็มาด้วยกันนะครับ ส่วนใครเล่น ใครนำเลข7ไปใช้ก็ระวังเลข1ด้วยนะครับ ฉะนั้นแนวทางผมเน้นไปที่60เนาะนะครับ60หรือใครจะเล่นเลขเด่นมาด้วยกันก็ได้นะครับ60 62 62 3ตัวก็ชุดนี้นะครับ3ตัวชุดนี้ ในติด60ก็ติดอยู่ชุดนี้นะครับ หรือว่าใครจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ มันจะได้น้อยลงเนาะนะครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ นิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่5เดือน6พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ